สวัสดีค่ะอยู่กับเกมยิงปลาหรรษาค่าย FC fachai ทุกคนค่ะวันนี้นะจ๊ะพกทุนมาที่ 900 บาทนะคะเดี๋ยวเราจะไปห้องล็อบบี้นำโชคนะคะทุกคน bet ขั้นต่ำ1บาทสูงสุดอยู่ที่100จ้า มาค่ะมาถึงก็ปรับ bet เหมือนเดิมทุกคนค่ะอยากได้ bet ไหนก็ปรับไปเลยจ้ะขอไป bet 6นะคะแล้วก็กดเล็งเป้าไปเลย
โอ้พระเจ้า
อ้าวสวยงามค่ะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเกมยิงปลาทุกคนค่ะน้องฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะหรือใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามทุกคนค่ะจิ้มลิงก์ปักหมุดที่ใต้คลิปมาได้เลยเกมนี้มีเกมชื่อว่ายิงปลาหรรษานะคะค่าย FC fachai นะจ๊ะทุกคน
ฉันมีเงินเยอะ
เต่านำโชคมาทุกคน
ใครกล้าขวางทางฉัน คุณตีฉัน
เมื่อกี้ได้อะไรมาว่า108เต่าอะไรเมื่อกี้กระสุนฟรี20นัดค่ะ จะได้อะไรมา20นัดกระสุนฟรีของ ยิงปลาหรรษาสำหรับเราว่ามันไม่ค่อย work ทุกคน
โอ้พระเจ้า
บอค่อยดีปันใด มาไปกันต่อเลยทุกคนค่ะกระสุนฟรีมันไม่ค่อยแจก
ตราบใดที่คุณมีเงิน ใครๆก็สามารถตกปลาได้โอ้พระเจ้า
มาดูซิเต่านำโชคได้ไหมโอ้โหแต่ได้ปลามาแทน2-4ทุกคนค่ะ ตอนนี้ทุนหายกำไรหดอันนี้ก็จะเป็นตัวสว่านทุกคนเหมือนตัวปืนสว่าน มา ปลาหมึกก็ไม่ได้ทุกคนค่ะเต่านำโชคก็ไม่ได้ เอาได้ปลาทองมา 2-4ปลาช่อนสีทอง
ชัยชนะอยู่ข้างหน้า
<laughs> ปลาอะไรไม่รู้ทุกคนโอ้โหเหลือ400กว่าบาท อ้าวสวยงามค่ะมาอีก2-4โอ้โหเต่านำโชคไม่แจกเลยวันนี้
คนไม่มีโชคไม่รวย
ได้อ่างเปามาค่ะเบอร์สุดท้ายไปเลยแล้วกัน420โอ้โห สูงสุดก็48ได้420ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ กลับขึ้นมา800ทุกคนเกือบหลับแต่กลับมาได้ของจริง เอาปลาตัวเล็กตัวน้อยตัว60เลย มาอ่างเปามาอีกสิ โอ้โห ไปไม่เป็นเลยทุกคน มันยังไม่แจกยังไม่แตกให้สักอย่าง อุ้ยเหลือ300แก มาอีก
คนไม่มีโชคไม่รวย
เอาอ่างเปามาขอสวยๆเปอะโอ้โห600มา800ทุกคน ขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะคะทุกคนตอนนี้
ฉันมีเงินเยอะ
เต่านำโชคออกมาแล้ว
ใครกล้าขวางทางฉัน
ถ้าเต่านำโชคแจกนะทุกคนมันจะคอมโบให้รัวๆเลย
ชัยชนะอยู่ข้างหน้า
ได้กระสุนฟรีมา เนี่ยกระสุนฟรีอะยากมากทุกคนกระสุนฟรีเกมเนี้ย
โอ้พระเจ้า
เต่านำโชคมา 600 แรกสวยงามแจกอีกไหม
คุณโชคดีมาก
ขึ้น1,400เอาได้ปลาหมึก600ตกใจหมดดูว่าได้เต่าอ้าวเต่ามาอีกรอบที่ 2 900มาขยับ
คุณโชคดีมาก
bet เลยแล้วกันขยับไป bet 10เลยแล้วกัน กดเต่าไป bet 10ทุกคน ให้ไหม bet 10อะ
นี่คือสิ่งที่ฉันสมควรได้รับ
เอาสวยงามค่ะ 1,500มาอีกรอบ โอ้โหไม่ได้แล้ว อั่งเปามา ตอนนี้เราอยู่ที่ bet 10นะคะทุกคนค่ะ
คนไม่มีโชคไม่รวย
มาได้อั่งเปามาทุกคนเบอร์แรกเบอร์1เบอร์1เบอร์3วะเบอร์3ไป1,600สวยงามโอ้โหเกือบไปเบอร์1ทุกคนถ้าไปเบอร์1ได้แค่800โอ้โหถือว่ายังมีดวงยังดีอยู่ ถือว่าดวงยังดีอยู่ทุกคนมาขึ้นมา 4,200 เอาเต่ามา1,000
ใครก็อยากคิดกับฉัน
5,000แล้วจ้าแม่กับทุน900เกมนี้รู้สึกว่าจะชอบ bet สูงๆนะเนี่ย เหมือนถ้าไป bet สูงแล้วมันจะแตกอะทุกคน พอเราเล่น bet ต่ำๆแล้วแม่งขึ้นขึ้นลงลงว่ะ
อิจฉาละสิโชคลาภที่ขวางกัน
สักพัก ซัด bet ยี่ เมื่อกี้ได้ปลาหมึกมาใช่ไหมเท่าไหร่โอ้โหตอนนี้ขึ้นมา5,700อ๋อได้ปลาหมึกมา1,000เมื่อกี้ เหมือนนางจะชอบ bet สูงๆนะเกมนี้นะ ใครที่ทุนหนาๆหน่อยแนะนำเกมนี้เลยทุกคน อ่ะ auto ไปก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหปลาเล็กปลาน้อย ตัวละ30 40อะทุกคนขนาด bet 10นะเนี่ย โอ้โหขึ้น 6,000 แป๊บเดียวทุกคนขนาดปลาเล็กปลาน้อยนะบอกไว้ก่อนปลาเล็กปลาน้อยยังได้ขนาดนี้เลย มาปลาสีทอง ปลาสีทองให้สักตัวไหมโอ้โหตัว800แก
ใครก็อยากคิดกับฉัน
อ่ะขอจบกำไรเพียงเท่านี้ดีกว่าทุกคนค่ะขอจบกำไรเพียงเท่านี้เท่านี้พอ ใครที่อยากลองเล่นอยากลองตามมาทุกคนค่ะเกมยิงปลาหันษาค่าย FC fa chai นะคะน้องทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ให้ที่ใต้คลิปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะกับกำไร 6,000 ค่ะทุกคน
ฉันมีเงินเยอะ ใครกล้าขวางทางฉัน
บ๊ายบายจ้า